ตัวเล็กของพ่อ
พ่อจ๋า
ตัวเล็ก
ขาพ่อ
เรียกโอ้โห
พ่อขา
ตัวเล็กมีพ่อใหม่แล้วเหรอลูก
พ่อที่ไหนล่ะคะคุณพ่อนี่ฟองฟอดไงพ่อ
อะไรนะ
ฟองฟอดไงคะ
ฟองฟอด
นี่เพื่อนสาวของลูกเองไง
ชื่ออะไรเนี่ยฟองฟอดเหรอ
ใช่ค่ะพ่อ
เอาคุณน้ามาเที่ยวบ้านแล้วครับ
อันนี้ก็เพื่อนรุ่นเดียวกันจ้ะพ่อ
พ่อ หนูก็เป็นเพื่อนฟองจันทร์ไง ที่พ่อเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เล็กเหมือนกันนะหนูฟองสบู่แตก
อ๋อฟองฟอดกับฟองสบู่แตก
ฟองสบู่แตก
เออ
จ้ะพ่อพ่อจ๋า อุ้ยพ่อมาวันนี้ก็ดีเลยจ้ะพ่อคือว่านวลจันทร์เอ้ยฟองจันทร์น่ะเบื่อมากเลยจ้ะพ่อ
จ้า
ขอโทษจ้ะมันคล้ายกันเนาะ
เออ
คือว่าฟองจันทร์เบื่อมากๆเลยพ่อฟองจันทร์น่ะชวนพี่ทั้งสองคนซ้อมด่ะแต่ว่าเขาไม่เอากับฟองจันทร์ด้วย
อุ้ยไม่เอาหรอก
เพราะว่าฝีมือเขาว่าไม่ถึงฟองจันทร์ฟองจันทร์ก็เลยเรียกพ่อออกมาพ่อจะได้ซ้อมกับฟองจันทร์เลย
โอ้ ฟองจันทร์ลูกสาวตัวเล็กของพ่อ
ครับ
ฟังนะ
ครับ
หนูเป็นผู้หญิงหนูจะเอาฝีไม้ฝีมือไปทำไมนักหนีนักหนาละลูก
นั่นน่ะสิ
อ้าว หนูก็จะ up skill ตัวเองไงพ่อ
มันก็ใกล้จะหมดแล้วมันไม่มีแล้ว
ไม่ได้อะก็ฟองจันทร์ก็ต้องฝึกฝนทุกวันสิพ่อถ้าหากว่าใครมาเก่งกว่าฟองจันทร์ฟองจันทร์จะทำยังไงฟองจันทร์ไม่ยอมพ่อต้องสู้กับฟองจันทร์
เดี๋ยวแพ้ก็โมโหโกธาพ่อเบื่อมากเลยที่สุด
นั่นน่ะสิพ่อ
พ่อเห็นฟองจันทร์เป็นคนยังไงฟองจันทร์ไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงๆนะพ่อ นะจ๊ะพ่อจ๋าพ่อสู้กับฟองจันทร์นะนะนะ
โอ้โหและเรียนทวนก็เรียนไปแล้วเรียนดาบก็เหลือดาบคู่นี่นะ
อ่ะ
ดาบคู่ยังไม่ได้สอนให้เลย
งั้นวันนี้ก็ได้เลิกเลยพ่อเอาวันนี้เลยนะ
จะเลิกแล้วเหรอลูก
ไม่ใช่ หมายถึงว่าได้เลิกอ่ะ
เรื่องงามยามดี
ออกก็ดึกจะให้เลิกไวๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะพ่อจะซ้อมไม่ซ้อม
ไปเอา ไอ้ฟุกไปเอาดาบมาสองอัน
ฟองฟอดค่ะพ่อ
สี่เล่ม
หนูเอามาแล้วพ่อ
ได้เลย นี่
วันนี้พ่อจะซ้อมให้ใช่ไหมจ๊ะ
สอง
ขอบคุณมากเลยจ้ะพ่อฟองจันสัญญาเลยว่าถ้าหากว่าฟองจันแพ้ฟองจันจะไม่โวยวายพ่อเลยเด็ดขาด
แล้วจะใช้อันไหนดีเนี่ย
ฝีมือฟองจัน สู้ได้อยู่แล้วพ่อ
ใช้นี้ดีกว่าคุณพ่อ
เอาอันนี้เนาะ
อันนี้คมกว่า
อันนี้คมกว่าเนาะ
ค่ะพ่อ
เบาแต่คม
ค่ะ
โอ้
พ่อง่วงเหรอพ่อจ๋า